ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่ย้อนหลัง 30-40 ปีแล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยร้อยทั้งร้อยที่มหาอาจารย์ที่อาจารย์พบเจอรวยกันแทบทุกคนก็ว่าได้ ตอนนั้นแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยเขาสัก5แถวไปแล้วเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเขาก็ไปกลับไปเรื่องงานเรื่องอะไรของเขาเนี่ยอยู่ๆมาเขาก็บอกให้อาจารย์ไปหาแล้วก็คุยกันให้ล่ามแปลเขาบอกอาจารย์เขาหนูอยากจะได้แบบอะไรที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องด้านครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยแล้วเขาก็ไปเป็นทูตสันติไมตรีด้วยแล้วก็ไปมูลนิธิช่วยเหลือเด็กพิการคนยากจนเนี่ยทั่วโลกเลยแล้วทีนี้เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยครอบครัวเขามีสั่นคลอนเขาต้องการที่แบบครอบครัวที่ดีมีความสุขแล้วก็ครอบครัวไม่สั่นคลอนแล้วก็ด้านงานการของเขาเนี่ยคือให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเลยเพราะว่าที่เขาสักมาในยันหน้าแถวเนี่ยโอเคประสบความสำเร็จดีและทีเนี้ยเขาอยากจะได้ให้ดีกว่านี้อีกให้ดีกับชีวิตเขาและครอบครัวด้วยไม่ใช่ตัวเขาอย่างเดียวครอบครัวบ้านช่องก็ด้วยอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกี่ยวพันกับพระพุทธเจ้านั่นแหละมันถึงจะดีเพราะว่ายันธรรมดาเนี่ยบ้านเราเช่นเป็นยันพระพุทธเจ้า16พระองค์ยันอสังวิสุรปูสังพุพะยันต่างๆนวหรคุณเนี่ยก็จะอยู่ในประเทศเราเนี่ยจะมาแต่นี่เราเขาข้ามน้ำข้ามทะเลเผื่อเขาไปเจอของที่แรงกว่าล่ะอาจารย์คิดว่าตอนนั้นเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บแองเจลิน่าโจลี่เขาก็เลยให้ล่ามปรึกษาอาจารย์ว่าเขาต้องการสมหวังทุกๆด้านไม่ว่าจะด้านครอบครัวด้านความรักต่างๆเนี่ยจะทำยังไงเอายันอะไรดีอาจารย์คิดว่าคือยันอื่นสู้ยันที่พระพุทธเจ้าท่านเคยระลึกชาติมาเกิดไม่ได้หรอกเอาเสือเหลียวหลังดีกว่าแล้วก็ดูหน้าตาดูหน้าที่ตำแหน่งงานการเนี่ยเขาข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วก็ไปถ่ายหนังถ่ายละครเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์บอกว่าให้ล่ามแปลเอาเสือเหลียวหลังแล้วแองเจลิน่าโจลี่ก็ถามอาจารย์มันไม่ร้อนเหรอเสือเนี่ยบอกไม่ร้อนหรอกมันเป็นเสือที่พระพุทธเจ้าท่านระลึกชาติเคยมาเกิดเป็นเสือมีแต่ให้คุณไม่มีให้โทษแล้วจะปรับร้ายกลับกลายเป็นดีแล้วจะปรับครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าเป็นบุตรดาคือพระพุทธเจ้านั่นเองแองเจลิน่าโจลี่ก็โอเคอะไรแล้วแต่ที่ดีพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์ก็สักเสือให้สักสดเลยเสร็จภายใน40นาทีแล้วหลังจากนั้นมาแองเจลิน่าโจลี่ก็บินกลับไปเท่านั้นเองเป็นเรื่องเป็นราวเลยคือไปได้แฟนก็สมหวังไปออสการ์ก็ประสบความสำเร็จไปเป็นทูตสมัยตรีหรือไปเป็นอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานที่เขาขอมาอะไรมาเนี่ยต่างก็ประสบความสำเร็จทุกชิ้นทุกอันเลยซึ่งไม่แปลกเลยไม่ใช่ว่าอาจารย์เนี่ยเก่งอาจารย์แค่คิดได้สิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเก่งจริงก็คือบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองและตอนหลังๆแองเจลิน่าโจลี่พอผ่านมาทางเมืองไทยมากัมพูชามาช่วยเด็กกำพร้ามาช่วยคนพิการคนยากจนมาช่วยคนที่ด้อยโอกาสก็จะแวะมาหาอาจารย์มิฉะนั้นลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่ย้อนหลัง 30-40 ปีแล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ดิบได้ดีเป็นเถ้าแก่ ผู้หญิงก็จะเป็นมาดามเป็นราณีร้อยทั้งร้อยที่มหาอาจารย์ที่อาจารย์พบเจอเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วแล้วมาปัจจุบันเนี่ยรวยกันแทบทุกคนก็ว่าได้ไม่มีคนไหนเลยที่จะตกต่ำเสือเหลียวหลังเนี่ยยันเสือเหลียวหลังของอาจารย์จะมี3ยุคยุคแรกเลยสมัยก่อนย้อนหลังไป 10-20 ปีเนี่ยอาจารย์นิยมจะสักเสือหรือลงอักขระยันต์เป็นเสือเสือสมิงเสือสมิงทับคา และเสือเพ่นเขาเรียกว่าเสือยุคแรกเสือรุ่นนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ด้านคงกระพันไปอย่างสูงอาจารย์จึงไม่นิยมที่จะสักให้ลูกศิษย์เพราะว่ามนุษย์คนเราเนี่ยอาจารย์คิดว่าคือต้องไปทำมาหากินอาจารย์ไม่อยากให้ลูกศิษย์ไปเป็นนักเลงหัวไม้ไม่อยากให้ลูกศิษย์ไปทางด้านร้อนๆและอักขระเสือยุคกลางของอาจารย์เนี่ยจะเป็นเสือคู่ศัตรูพ่ายก็คือเสือคู่อันนี้เสือคู่นี้จะดังจนถึงเมืองนอกเลยชาวต่างชาตินิยมเข้ามาสักแต่ก็จะเป็นเสือคู่เอาไว้สู้รบเอาไว้เป็นมหาอำนาจเป็นตบะบารมีด้านคงกระพันเช่นกันอาจารย์ก็ยังไม่นิยมชมชอบเพราะว่าบางครั้งลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยเดินทางไปต่างประเทศหรือไปประเทศนั้นๆหรือไปที่อัปมงคลนั้นๆเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดถ้าของไม่สูงจริงพลังไม่สูงจริงเนี่ยอาจจะต้านเขาไม่ไหวหรือไปเจอของที่สูงกว่าพลังแรงกว่าของเราจะสู้เขาไม่ไหวอาจารย์จึงมาทำเป็นเสือเหลียวหลังเป็นยุคที่มีพลังสูงและเอาความดีของพระพุทธเจ้าวันเดือนปีเกิดของท่านเอามาสร้างลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ได้สักเสือเหลียวหลังไปเนี่ยไปอยู่ตรงภาคไหนหรือประเทศใดที่เฮี้ยนๆที่ร้อนหรือที่มืดสนิทเนี่ยก็จะปรับร้ายกลับกลายเป็นดีสว่างทันทีเพราะว่าอาจารย์นำความดีเป็นเสือเหลียวหลังเนี่ยนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลติดตัวยันเสือของอาจารย์เนี่ยโด่งดังมากยันยุคกลางของอาจารย์ก็ไปอยู่ตามด้านการบันเทิงไปอยู่อย่างเช่นละครทีวีต่างๆเนี่ยหรือไปอยู่ในชุดนักกีฬาต่างๆจะเป็นเสือเหลียวหลังเห็นได้ตามห้างทุกวันนี้เสือธรรมดายังศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้แล้วถ้าเราเอาเสือพิเศษที่พระชาติหนึ่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านระลึกชาติมาเกิดอาจารย์คิดว่าด้านความรักด้านงานเนี่ยหรือครอบครัวหรือกิจการงานเนี่ยเติบโตเจริญรุ่งเรืองแน่นอนถือว่าเป็นเครื่องรางพิเศษชิ้นหนึ่งของโลกก็ว่าได้